เกมแจก สอง นักบินในแก๊ง สาม ดาวดำของภาค G-Quarks นะครับ เอ๊ะ แต่มาแค่ สอง ตัวนะเนี่ย เดี๋ยววันนี้เรามาดูตัว เอส เอส อาร์ ใหม่ที่เกมแจกมาให้เมื่อคืนกันนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs G Generation Eternal นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับผมก็มีการเฉลิมฉลองนะครับ การออกอ่าซีรีส์ G-Quarks ตอนที่ เจ็ด นะครับ ก็เลยแจกนักบินมาให้อีกแล้วนะครับ รอบนี้เป็น เอส เอส อาร์ สอง ตัวนะครับ ได้แก่ไกอานะครับผมกับออเทกานั่นเอง สอง ตัวนี้นะครับ ผมก็เอามาปั้น แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าไอ้ตัวนี้ปั้นดีไหมอะไรแบบนี้นะครับ จริงๆในแก๊ง สาม ดาวดำเนี่ยมันมี สาม ตัวนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันว่าทำไมมันหายไป หนึ่ง ตัว นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอขอฝากกันด้วยสำหรับร้าน Elastic Shop นะครับ ร้าน Elastic Shop ก็เป็นร้านที่รับเติมเกมมือถือรวมถึง G Generation Eternal โดยแพ็คที่ถูกกว่าด้วยนะครับ ร้านมีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ปลอดภัยไร้ refund แน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจของทางร้าน Elastic Shop ที่เติมได้ถูกกว่าด้วยนะครับ ก็ผมได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับการ link ID นะครับ แล้วก็ทำ ไอ ดี ให้ปลอดภัย รวมถึงประสบการณ์การเติมกับร้าน Elastic Shop ไว้ในลิงก์ด้านล่างด้วย ก็ฝากกันด้วยสำหรับร้าน Elastic Shop นะครับเอาละมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมสำหรับนี่ออเทกากับไกอานั่นเองนะครับสองตัวนี้ก็มีการแจกมาเมื่อคืนนะครับ ก็อันนี้เป็นอยู่ในแก๊งของ สาม ดาวดำนะครับ แต่ว่าในจักรวาลของ G-Quarks เนี่ย อ่าก็คือจริงๆแล้วในแก๊ง สาม ดาวดำเนี่ยจะเหลืออยู่แค่ สอง ตัวนะครับ ก็จะมีไกอาออเทกาอีกอีกตัวนึงชื่อมาร์ชแต่ว่ามาร์ชหายไปเขารู้สึกว่าเขาบอกว่ามาร์ชนี่จะไปได้ดิบได้ได้ดีมาแล้วก็เลยไม่ได้อยู่ในแก๊ง สาม ดาวดำของจักรวาล G-Quarks นะเสียดายมากเลยนะ อยากให้ออกมา สาม ตัวพร้อมกันนะครับอ่าก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับ ก็ตัวนี้ไกอาผมลองอัพเต็มละนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คืออ่าอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัวออเทกานะอ่าเดี๋ยวเรามาดูทีทีทีละตัวแล้วเดี๋ยวเราเราจะเอา สอง ตัวนี้ไปลงในการต่อสู้จริงให้ดูกันด้วยนะครับอ่าสำหรับเจ้าตัวไกอานะครับของ G-Quarks นะก็จะเป็นสายยิง support นะครับสองตัวนี้ก็คือว่าจะมีบทบาทที่ต่างกันในตัว role ของ support เล็กน้อย ถ้าเรามาดูที่skill ของเจ้าตัว สอง ตัวนี้กันนะครับ ก็จะมีท่า High Speed นะ ตัวนี้ก็จะเดินได้ค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการลด Energy Consumption หรือว่าเจ้าตัว Energy ในการใช้อาวุธด้วยนะครับ ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ก็ตัวนี้อยู่ใน role ของ Support สามารถยิง Support ได้ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเรามาดูที่ความสามารถนะครับผมของเจ้าตัว Character Ability นะ ก็มีความสามารถในการที่จะแบบว่าเอ้ยยิง support ได้ค่อนข้างดีด้วยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็น่าจะใส่กับเจ้าตัว debuff ต่างๆ ได้แล้วทำ damage ได้เล็กน้อยนะครับ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจของตัวนี้ก็คือนี่ครับผมมีการเพิ่ม damage ของเล็งด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็คือว่าเอาไว้ยิง support แบบแบบเป็นตัว damage ก็ได้นะ เพราะว่ามีความสามารถในการยิง melee สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง Affinity Zeon นะ ถ้าเกิดว่าขับหุ่นของ Zeon นะครับ ก็จะมีความสามารถในการทำ damage เพิ่มขึ้น สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมว่าตัวตัวตัวนี้ขับได้ค่อนข้างจะหลากหลายเลยนะ ก็จะเป็นหุ่นของ Zeon ซะส่วนมาก แต่แต่จะต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้มันเหมาะกับการขับพวก Grunt Unit คำว่า Grunt Unit ก็คือแบบขับพวกแบบหุ่นกิ๊กๆทั้งหลายอะนะครับ อ่า ก็เลยจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ตัวนี้อาจจะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังของ สอง ตัวนี้กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้อาจจะแบบเพื่อนๆมาดูพวกสต็อก stat อะไรกันในรีวิวนี้เราค่อยตัดสินใจนะว่าจะปั้นไหมถ้าแบบใจรักอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่โดยรวมก็คือตอนตัวตัวนี้อยากจะวิดีโอนี้อยากจะแบบทำขึ้นมาแล้วให้ดูก่อนว่าเออปั้นออกมามันได้ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวอย่าแบบอย่าเพิ่งรีบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับตัวสอง สองตัวนี้นะ นี่ครับก็ อันดับแรกเลยนะ ถ้าเป็นตัวที่แบบว่าเป็น tier สูงๆนะจะเห็นได้ว่ามันจะมีแค่ Casval กันดั้มที่มันขับได้นะครับอ่าอะไรประมาณนี้เลยนะเนี่ยที่เป็น ยู อาร์ นะจะมีอยู่แค่ตัวตัวนี้เลย ก็เราก็ต้องรอแบบตัวที่แบบว่าเผื่อมี content ที่เป็นพวกเอ่ออ่าพวกที่แบบจะใช้ unit ในเอ่อที่แบบว่าแบบ พี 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 หรือ unit อะไรที่แบบว่า หรือ Eternal Road ในอนาคตอะที่มันใช้ที่มันใช้ได้แค่ เอส เอส อาร์ หรือ Grunt Unit พวกนี้ถึงจะเริ่มมาเป็นทางเลือกนะครับอ่าเดี๋ยวเราเรามาดูกันตัวที่น่าสนใจเนี่ยผมว่านี่นะอ่าก็จะมีแบบพวกอย่างเช่น Casval Gundam อย่างเงี้ยก็น่าสนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่าเห็นได้ว่ามีความสามารถในการยิง support แล้วก็ melee เพิ่มรุนแรงใช่ไหมแล้วก็ขับหุ่นของ Zeon ก็จะเจ๋งไปด้วย Red Gundam ก็ไม่ได้แย่นะครับถือว่าดีพอสมควรเหมาะสำหรับตัวนี้ด้วยนะครับอ่า Red Gundam ศูนย์ศูนย์แปดห้านะครับก็ใช้กับตัวนี้ได้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะอันนี้ก็ถ้าเป็นตัวกาชาเนี่ยก็จะมีอยู่หลายตัวนะคือตัวนี้มันจะเป็นสาย support ที่มันเหมาะกับแบบทั้งบูก็ได้หรือว่าเอาไว้ทำให้อ่าปั่นป่วนก็ได้นะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นความสามารถของไกอานะครับลูกพี่ใหญ่ของในแก๊งสามดาวดับนั่นเองนะครับก็เป็นสาย support ที่ทำ damage ได้ support ได้อ่าแล้วก็มีความสามารถในการ boost range ด้วยนะครับอ่าแต่ทีนี้อ่าถ้าเกิดว่าเรามาเทียบ status กันใช่ไหมอ่าถ้าเรามาเทียบ status กันกับตัวแบบแก๋วๆใช่ไหมเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอ่าอย่างเนี่ยก็ tier ของความสามารถเนี่ยก็จะอยู่ประมาณกับคุณแม่ซูไกหรืออะไรอย่างนี้นะอ่าก็จะมีความสามารถในการยิงที่มากขึ้น อันนี้จะยิงได้ดีกว่าชูจิอิโตะด้วยนะครับอ่าอันนี้ถ้าเราเทียบกันใน tier ของ เอส เอส อาร์ เหมือนเหมือนกันเนาะเนี่ยก็จะเป็นแบบเลเวลเดียวกันกับพวกมาชู พวกอะไรอย่างนี้หมายหมายถึงว่าในเชิงของ stat ที่มีการเพิ่มโบนัสขึ้นมานะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวต่อไปนะครับอ่าอันนี้ตัวต่อไปนะครับผมออเตกานั่นเองนะครับอ่าออเตกาจีควักอันนี้ก็จะมีความสามารถในการเป็นฝั่งของ Defense มากขึ้นนะครับอ่ามีความสามารถในการป้องกันมากขึ้น ตัวนี้จะมีตัว skill เนี่ยจะมีความสามารถในการ save Energy สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแล้วก็มีการ Boost Range ได้ด้วยนะครับการ Boost Range เนี่ยอันนี้น่าน่าสนใจเพราะว่าเป็นตัว Defense ที่สามารถที่จะเพิ่มระยะการยิงได้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเหมือนกันเพราะว่าสองตัวนี้มาจากแก๊งเดียวกันใช่ไหมอ่าก็จะเป็นตัวที่แบบว่าอ่าเป็นสายป้องกันนะครับแล้วก็เนี่ยเพิ่ม Affinity Zeon เหมือนกันเลยก็จะขับได้แค่พวก Grunt Unit เท่านั้นนะครับก็ตัวที่เป็นแบบ ยู อาร์ เนี่ยแก๋วๆเนี่ยก็จะมีแค่ Casval Gundam เท่านั้นเลยนะครับนะ นี่นะฮะเนี่ยก็จะเป็นแบบคาสวาลกันดั้มอะไรอย่างนี้นะนะครับที่เป็นตัวอ่า Ultimate Unit ที่ขับได้ แต่ว่าทีนี้อันนี้ดูดูจาก rank ที่สูงสุดนะ แต่ว่าจริงๆตัวนี้ก็จะเชียร์ว่าเป็นตัวที่มันเหมาะกับการขับ unit ในหลายๆตัวนะ อันนี้ผมลองดูไอ้เจ้าตัวนี้มาแล้วเอ่อ เจ้าตัวเกียน อี ออส เนี่ย แต่พอดีมาดู skill มันแล้วแบบก็เลยแบบเอ้ยเออไว้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้เป็นตัวป้องกันนั่นแหละ ก็คือแบบเอ้ยมันก็สามารถลด Attack Down อะไรได้ แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าตัวนี้มันมันเป็นตัวที่แบบถ้าถ้าเกิดสมมติไม่มีตำแหน่งของเอ่อตัวตัวซีออนอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบในอนาคตอ่ะเรามีแบบพวกตัวตัวที่เป็น tag ซีออน unit ใช่ไหมครับ แล้วเราจะหาตัวนี้มาใส่จริงๆเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่ เอส เอส อาร์ ที่ปั้นได้ที่แบบว่าเราเอ่อเราสามารถ dev ได้สร้างได้อย่างเงี้ยทำเป็นสามดาวได้ แต่ก็ยังไม่เชียร์นะณปัจจุบันยังยังไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะครับ ผมว่าเอามาขับ Red Gundam อะไรพวกนี้ยังโอเคกว่าเลยนะ <laughs> มันทำแบบว่าทำ defense break อะไรพวกพวกนี้ได้นะครับ ก็เอามาขับเป็นสายสายป้องกันนะอ่ะสำหรับสายป้องกันก็จะมีอ่า Red Gundam นะครับที่แนะนำได้ จริงๆ อันนี้เป็นตัว support แหละ แต่ว่าสายสายป้องกันก็พอจะขับได้สำหรับอันนี้เนาะอ่าแล้วอันนี้ก็คือว่าชาอัสดับเบิลมาขับอันนี้ก็ตัวที่เป็นของ G ควักอะก็มาช่วยป้องกันได้ได้ได้ด้วยสองครั้งนะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะอันอันอันนี้คือผมแบบผมดูแล้วผมว่าตัวตัวนี้มันยังน่าใส่มากกว่าเลยนะครับสำหรับ Saku ทู เอฟ ซี นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่าเอ่อเพื่อนๆสามารถหาได้จากกาชาเท่านั้นนะครับ อันนี้แบบว่าเผื่ออนาคตไว้เลยนะว่าแบบเอ้ยเผื่อจะต้องแบบเป็น unit ของ Zeon เป็นลง content มา content แล้วต้องการตัวบล็อกอย่างเงี้ย อันนี้ถือว่า make sense ในการที่จะเอามาเอามาลงพอสมควรนะครับ เนี่ยมันมีความสามารถในการลด attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แล้วก็มี Heat Hawk ในการทำลด mobility ด้วย ถ้าเกิดสมมติอนาคตไปอีกอะ <laughs> สมมติแบบ Master League อย่างเงี้ยมีการแบบกำหนดว่าเฮ้ยคุณต้องเอาหุ่น Zeon เท่านั้นในการลงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเออหรือว่าแบบมีโบนัสกับ Zeon อะไรอย่างเงี้ยผมว่าตัวพวกเนี้ยก็น่าเล่นอยู่เหมือนกันในฝั่ง เอส เอส อาร์ นะครับ แต่ให้ผมเดานะผมเดาว่า Master League กับ Season ศูนย์เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นก่อน พอถึง phase ต่อไปเนี่ยมันจะเริ่มแบบมีลีกย่อยออกมาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถได้รับรางวัลได้มากขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันอันนี้อัพเต็มเลเวลเก้าสิบสองตัวแล้ว ผู้เล่นใหม่ไม่แนะนำเลยในการปั้น สอง ตัวนี้ ยกเว้นใจรักจริงๆ คือตอนแรกอะวันแรกที่ผมเข้ามาเล่น G Generation Eternal อะผมก็อยากจะเล่น สาม ดาวดำเนี่ยแหละ <laughs> แต่แบบว่าดูทรงแล้วแบบไม่ไหว <laughs> สาม ดาวดำเนี่ยสามดาวดำที่เป็นแบบว่าเวอร์ชั่นดั้งเดิมเนี่ยผมว่าผมไม่ไหวเพราะว่า <laughs> มันเป็นแบบมันเป็นตัวละครที่ อันนี้เป็นสามดาวดำ original นะอ่าผมเห็นแล้วผมก็ว่าไม่ไหว <laughs> ไกอาออเทกามัชเนี่ยอ่าก็เลยแบบได้ไม่ว่าใจรักแค่ไหนก็ยังไม่ไหว เพราะว่าตัว unit มันไม่อวย มันไม่สนับสนุนเท่าไหร่พร้อมกับทรัพยากรนะครับ ก็ สามดาวดำยังอ่ายังไม่ยังไม่เชียร์สำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราลองเอามาเล่นกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองลงไปในไหนดี Upgrade Stage อ่า Upgrade Stage หรือว่าเราไปให้มันแบบว่าดูยิ่งใหญ่อลังการหน่อยไหมอ่าดูยิ่งใหญ่อลังการหน่อย เดี๋ยวลองเอาไปลงอันนี้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูพลังของ สอง ตัวนี้กันนะครับ อ่าเอาไปลงแบบหน้ายานแม่ที่ใช้ได้ได้ไหมอ่าเดี๋ยวเราลองดูกันซิว่า เราจะเอา unit ที่เหมาะสมกับ สอง ตัวนี้ไปลงนะครับ อันนึงเลยผมว่านี่คาสวอลกันดั้มเนี่ยน่าน่าสนใจนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเราจะลองเอาคาสวอลกันกันดั้มนะครับ แล้วก็ไปลงกับเจ้าตัวนี้อ่านี่นะครับ เห็นไหมว่าอ่าอันนี้จะสอดคล้องกันอันนี้จะสอดคล้องกันเล่นเล่นพร้อมกันได้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับผมนี่ออเทก้านะออเทก้านะครับ นี่ออเทก้าของเราจะเหมาะกับอ่ะสมมติว่าเราเอา Red ก็ได้นะนะผมจะลอง เอา Red ไปใส่นะครับนี่ Red Gundam นะครับ ของชูจิอิโตะแต่ตัวนี้คือถือถือว่ามันก็ใช้ร่วมกันได้นะครับ เพราะว่าเป็น tag Affinity Zeon ด้วยนะนี่นะฮะนี่ เห็นไหมสองแดงแล้ว <laughs> พลังสองแดงแสนรุนแรงอ่าไปกันได้นะอ่านี่นะครับอันนี้นักนักนักบิน tag ซีออนเหมือนกันเลยนะครับ ตอนแรกผมมาคิดว่าเอ๊ะแบบนี้มันจะ เออมันจะไปใช้กับพวกแบบอะไรนะไซโคกันดั้มหรืออะไรอย่างนี้ได้ได้ไหมไซโคโลอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่า ไม่ได้อยู่ในนี้นะครับอ่าตัวนี้ก็ใช้กับซีอองได้ได้ด้วยนะอ่าใช้กับซีอองก็ได้ก็เอาไว้ทำ debuff อ่าแบบที่เดี๋ยวเรามาดูแบบแรกกันก่อนนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือแบบที่แบบว่าเอ้ยเราเอาไว้แทงเราเอาไว้ลุยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าเดี๋ยวลอง test กันดูนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะแบบ up skill เต็มๆเลยอะไรแบบเนี้ยตัวตัวนี้ผมว่ามันน่าจะเหมาะกับการยิง assist อะการแบบเอ้ยแบบยืนอยู่ในระยะยาวทำเกม debuff ทำอะไรแบบนี้นะอ่าในระยะยาวๆนะครับถือว่าพอได้อยู่อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบเอ่อทำ damage ทำอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มี skill เกี่ยวของการ boost ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะนี่ตัวที่เกมแจกฟรีเป็น เอส เอส อาร์ นะครับ หรือนี่คือแผนการในการล่อลวงให้เราใช้ทรัพยากรกันแน่นะ แต่ไม่เป็นไรเพราะยังไงความตั้งใจของ ไอ ดี นี้ก็คือการทดลองปั้นอยู่แล้วนี่นะครับอันนี้จะเป็นตัวที่น่าสนใจเพราะว่า boost range ได้เห็นไหมเป็นตัว defense ที่ boost range ได้ด้วยอ่าแล้วก็เห็นไหมครับแล้วยิงเนี่ยได้โอ้โหแบบไกลทะลุโลกเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มา ไปเลยฮูชัว ออเทก้า ยิงปะชุบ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 ปึ้มปึ้มนี่ โผล่ อย่ามาดูถูกสามดาวดำทีเดียวนะ นี่มีท่า save energy ด้วยนะฮะมา เราเป็น assist ใช่ไหม อ่าเราเป็น assist เนี่ยก็ถือว่าทำ damage ได้พอใช้ได้ไม่แย่ไม่แย่นะครับ โดนยิงทีเดียวเกือบตาย ไอ้เล็กกันดั้มปังปังโครม อ๋อโดน assist นะหนึ่งสองนะครับไม่ตายนะ แล้วก็มานี่แล้วนี่อ่ามีบล็อกหนึ่งทีอ่ามีบล็อกหนึ่งทียิงสวนได้นะครับอ่ายิงด้วย energy ที่น้อยกว่าปกติอ่านี่เจ้าตัว อ่าออเทก้าก็เข้ามาบล็อกได้ อ่าปักเรียบร้อยยิงสวนไปทีหนึ่งนี่เห็นไหมฮะ เนี่ยแต่ว่าบล็อกได้หนเดียวนะครับ อันนี้ก็อ๋อออเทก้าไกอาไปแล้ว <laughs> ขำดีไหม เมื่อกี้มัน มันบอกว่าถ้ามัชอยู่ด้วยกันแล้วก็นะ <laughs> แต่มัชไม่อยู่แล้วเพื่อน มัชไปได้ดีแล้วในภาคจีควักอ่ะ <laughs> อ่ะอันนี้เป็นแบบแรก อันนี้เป็นแบบแรกนะครับ อ่า ก็ นี่ แล้วถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนตัว อ่า ถ้าเราเปลี่ยนตัวนะครับ อ่า อันนี้เป็นแบบที่แบบว่าให้เจ้าตัว อ่า ให้เจ้าตัวไกอาเป็น อ่า เป็นฝั่งที่เป็น อ่า ตัวยิง support อ่า แบบ damage ใช่ไหมฮะ damage ก็ถือว่าทำได้พอโอเคใช่ไหมอ่า เดี๋ยวเราเราเราลองสลับกันบ้าง อ่า เดี๋ยวรอบนี้เราลองให้เป็นซีอองกันบ้างนะครับ แล้วในฝั่งของมัชเนี่ย อ่า เราลองให้เป็นตัวที่แบบว่า อ่า บล็อกได้มากกว่านี้ แต่จะต้องเป็น Affinity Zeon ด้วยนะ อ่า แต่ต้องเป็น Affinity Zeon ด้วยนะครับ อ่า อ่ะ เดี๋ยวลองเป็นไอ้นี่ก็ได้ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้อัพนะครับ แต่ผมยังรู้สึกว่าตัวไอ้เจ้าตัวเกียน อี ออส นี่มันแบบมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ยังไงก็ไม่รู้ มันยังรู้สึกว่าเกียน อี ออส มันแบบ อืม มันค่อนข้างตัว skill มันไม่ค่อยโอเคอะ <laughs> ไม่ไม่รู้เหมือนกัน อ่า แต่อันนี้แบบในอนาคตมันอาจจะโอเคก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ปั้นไปเรื่อยเปื่อยกระจายกระจายนะ เผื่อแบบอนาคตมันมีแบบ balance patch หรืออะไรเงี้ย ปรับ skill ตัวนู้นตัวนี้อะไรแบบเนี้ยให้เกมมันแบบแฟร์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าตัวไหนที่แบบว่า เอ้ย มันไม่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 ค่อยมีคนใช้คนจะได้มาเล่นมากขึ้น อ่า นี่นะครับ ยิงไปก่อนเลยนะ เนี่ยก็ใช้กับ อ่า เจ้าตัวซีอองได้ด้วย อ่า ซีอองก็ทำก่อแตกได้อะไรแบบนี้นะครับ บทบาทคล้ายๆกับ อ่า เจ้าตัวนี้เนาะ อ่า บทบาทคล้ายๆกับ อ่า เจ้าตัวเล็ก Red Gundam นะครับ เนี่ย เกียน อีออส เอ้ย ยิงได้ไกลอยู่นะ ใช้ได้ ใช้ได้ ไม่แย่ ไม่แย่นะฮะ นี่ฮะ เนี่ย ก็ โอ้โห ตายเลยอะ support ด้วย อ่ะ มา ไหนลองดูซิว่าโอกาสที่ทำเป็น blocker จะเป็นยังไง อ่ะ บล็อกเองนะครับ หนึ่งบล็อกเอง เนี่ยยิง assist ได้ ปั๊บ ชูนะครับ เนี่ย ตายเลย โอเค <laughs> อ่า ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่า เอ่อ เจ้าตัว สอง สองตัวเนี้ย มัชกับออเทก้า ก็ยังไม่ต้องปั้นก็ได้นะครับ เป็นตัวที่แจกฟรีนะ อาจจะเป็น โอ้โห กลลวงในการที่ <laughs> ให้เรา อ่า อัพทรัพยากรไปก่อนนะครับ แต่ว่า เอ่อ ถามว่าในมุมของนักบิน เอส เอส อาร์ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าปั้นตอนนี้ผมว่ามันใช้ได้แค่แบบผ่านด่านหรืออะไรพวกนี้ก็ยังไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะ ไปปั้น เอ่อ นักบินที่เป็น ยู อาร์ หรือตัวที่สำคัญสำคัญน่าจะดีกว่านะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วย เป็นกำลังใจให้กับ สาม ดาวดำที่มาแค่ สอง ตัวนะครับ ใครชอบ สาม ดาวดำอะไรแบบนี้ หรือว่าใช้กับหุ่นตัวไหนก็สามารถใส่ได้ในคอมเมนต์ด้านล่าง ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่อง Two Noobs ของเราด้วยนะครับ ก็เรามี Super Thanks ด้วยนะ เพื่อนๆสามารถ ส่งมากันได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกทุกทุกคนสำหรับการรับชม และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สามดาวดำของฉัน